สวัสดียามรุ่งครับ วันนี้ก็ตีสี่กว่าแล้วครับ มีลมครับวันนี้ จะมาตกปลารอสว่างครับ มีเหยื่อหมึกกล้วยอยู่สองตัวนี่ครับ เดี๋ยวไปตกปลารอสว่างกันครับแล้วค่อยไปยกลอบ วันนี้ลมตุยๆครับออกมาโดนลมด้วย โอเคครับไปตกปลากันเลยตกปลากันเลยครับคลื่นตุยตุย คลื่นเดิงๆครับลมตุยตุย ไปแล้วหนึ่งพัน แล้วครับสองพัน ที่สามไปแล้วครับ กินแล้วครับ อะไร มาแล้วครับหนึ่งตัวพี่หลาม กินไม่วิ่งด้วย นี่ครับพี่หลามตัวที่หนึ่ง สวัสดียามเช้าอีกรอบครับสว่างแล้ว อากาศไม่ดีเลยครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมก็แรงด้วย ดูบรรยากาศครับพระจันทร์กำลังจะตก ทะเลชายฝั่งอ่าวไทยครับ บริเวณชะอำหัวหิน ดูบรรยากาศครับ ปลาไม่กินครับวันนี้ มีพี่หลามตัวเดียวเองสว่างแล้วเดี๋ยวไปยกลอบกันครับ ดูครับพระจันทร์กำลังจะตก มี เอฟ ซี ถามครับ ผมชื่ออะไรผมชื่อน้อยนะครับ โอเคครับสว่างแล้วเดี๋ยวไปยกลอบกันดีกว่า ลอบลูกนี้ปล่อยลึกหน่อยครับหน้าค่ายพระรามหก นะครับหลังคาแดงๆไม่ทราบว่าเห็นสีหรือเปล่านะครับ ตรงนู้นครับเห็นไหมฮะ ตรงนั้นค่ายมฤคทายวันครับ โอเคครับสว่างแล้วไปยกลอบกันดีกว่าครับลมแรงด้วย มาลุ้นกันครับปลารอบจะมีตัวเข้าไหม ลุ้นพร้อมกันเลยครับ อ่ามีอังเกยตัวเดียว นี่ครับมีอังเกยหนึ่งตัว โอเคครับเดี๋ยวรอบอยู่อีกสองลูกไปดูรอบกัน มาลุ้นรอบลูกที่สองกันต่อเลยครับ ดูกันครับจะมีปลาเข้าไหม จุดนี้ปล่อยไว้สามคืนแล้วครับ มีตัวครับปลาเก๋า มาเอาปลาออกจากรอบกันครับ มีสร้อยนกเขาหนึ่งตัว ปลาเก๋าครับตัวที่หนึ่ง ปลาเก๋าครับตัวที่สอง ปลาเก๋าครับตัวที่สาม ปลาเก๋าครับตัวที่สี่ หมดแล้วครับ มาลุ้นรอบลูกที่สามกันต่อครับว่าจะมีตัวไหม ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เต็มรอบครับลูกนี้ลูกใหม่ มาเอาปลาออกจากรอบกันครับ ลูกนี้เข้าเยอะหน่อยเป็นสิบครับ เก๋าล้วนๆเลย นี่ครับปลาเก๋าตัวที่หนึ่ง นี่ครับปลาเก๋าตัวที่สอง ปลาเก๋าตัวที่สามครับ ปลาเก๋าตัวที่สี่ครับ ปลาเก๋าตัวที่ห้าครับ ปลาเก๋าตัวที่หกครับ ปลาเก๋าตัวที่เจ็ดครับ ปลาเก๋าครับตัวที่แปด ปลาเก๋าครับตัวที่เก้า ปลาเก๋าครับตัวที่สิบ ปลาเก๋าครับตัวที่สิบเอ็ด ปลาเก๋าครับตัวที่สิบสองลูกนี้ปลาเก๋าอย่างเดียวล้วนๆเลยครับสิบสองตัว ลงครับตัวนี้ตัวที่สิบสาม เมื่อกี้ไม่เห็นครับมันบังหินพวงอยู่ นี่ครับตัวที่สามลูกนี้ได้สิบสามตัวครับ เก๋าล้วนๆเลย ปล่อยตรงรูครับ มาดูปลารวมวันนี้กันครับปลาตกไม่กินมีคลื่นมีลมครับ ยกลอบยังพอมีปลาเข้าคนรอบครับ ตกปลาก็ได้แค่หนึ่งตัวปลาฉลามหินฉลามทรายครับ แล้วก็มีอังเกยที่เข้ารอบหนึ่งตัวแล้วก็มีสร้อยนกเขาหนึ่งตัวครับ ที่เหลือเป็นปลาเก๋าล้วนๆครับสิบเจ็ดตัว นี่ครับ รอบลูกใหม่ที่เอาลงเข้าแล้วครับสิบสามตัวตอนแรกเอานึกว่าออกหมดแล้วครับสิบสองลงอยู่ในรอบที่หนึ่งตัว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ